ขอบสนาม challenge พายเรือสี่รุมหนึ่งใครชนะบ้า
สวัสดีครับผมเบลขอบสนามครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะฮะเราไปพูดคุยไปเจาะประวัติได้ไปเห็นความยากลำบากแล้วว่ากว่าเส้นทางการจะเป็นนักพายเรือกรรเชียงทีมชาติไทยมันยากเย็นแค่ไหนวันนี้ผมจะไป challenge ท้าน้องเปรมหน่อยว่าเฮ้ยทีมชาติแล้วไงอ่ะเจอกับพี่หน่อยได้ไหมอ่ะแต่เจอกับพี่เบลขอบสนามต่อให้หน่อยได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปท้าน้องชายคนนี้กันครับวันนี้ผมยังอยู่ที่เดิมแต่วันนี้ตอนนี้ครับผมนักกีฬาทีมชาติของเรากำลังเอาเรือครับผมลงซ้อมกันอยู่เดี๋ยวตอนนี้รอเขาซ้อมเสร็จก่อน ค่อยเผด็จศึก ตอนนี้เปรมมันกำลังกลับมา <laughs> ผมตอนนี้ฮะชุดพร้อมเรียบร้อยใส่ชุดนักกีฬาทีมชาติไทยเดี๋ยวจะขอ challenge ไอ้เมื่อกี้ยอมรับว่าสู้ไม่ได้ก็แน่นอนแหละนักกีฬาก็ต้องอยู่กับเครื่องเล่นอยู่กับเครื่องชินเดี๋ยวผมจะท้าพายเรือจริงๆจังๆกันเลยแล้วรอบนี้ผมจะให้เขาต่อให้ผมสักสี่คนหน่อยมีคนมาช่วยผมสักสามคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าน้องเปรมจะไหวหรือไม่รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงภูมิใจนะได้สวมยูนิฟอร์มที่เป็นยูนิฟอร์มของทีมชาติไทย มันก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวแทนทีมชาติได้เหมือนกันนะเนี่ย เชี่ยตื่นเต้นว่ะ
ขอบสนาม challenge พายเรือสี่รุมหนึ่งใครชนะบ้า
เอาถึงจะใช้
เฮ้ยชนะนะเนี่ย
ใครชนะผมใช่ไหม
เปรมชนะโอเค
เกมชนะเหรอ เรามีกันสี่ยังแพ้อีกเหรอหน้าไม่หักกระบุญแล้วแพ้อีกอ่ะผมมือให้เป็นเลยครับ สุดยอด ต้องยอมรับเลยครับว่าเปรมไม่ธรรมดาชยามิชัยครับพวกผมมีกันสามคนสี่คนครับโอเคผมอาจจะเป็นตัวถ่วงแต่นั่นก็คือทีมชาติเหมือนกันแต่ยังเอาพี่คนนี้ไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะมีรายการอย่างไรบ้างฝากชาวขอบสนามฝากแฟนๆกีฬาในประเทศไทยตามเชียร์เปรมได้เลยครับ
ครับผมอ่ามีมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครับผม
เฮ้ย โอลิมปิกเลยนะ
ครับผม
ที่ปารีสนี้
ใช่ครับผม
ดังนั้นแล้วเราไปแข่งขันรายการอะไรบ้างเนี่ย
เรือกรรเชียงเดี่ยวครับผมอย่างเดียวเลยครับ
เป็นคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
ที่ไปแข่งเป็นตัวแทนทีมชาติไทย
ครับ
ดังนั้นเราเชียร์น้องเปรมด้วยนี่คือตัวแทนหนึ่งเดียวเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่เรารอให้กำลังใจเขาได้เลยครับนี่คือน้องเปรมครับผม สมมุติว่าเขาอยากจะติดตามผลงานของเราแบบว่าผมเชื่อว่าต้องมีสาวๆอยากไปดูหุ่น ไอ จี ของเราเปิดวาร์ปหน่อย
เนี่ย เปิดวาร์ปขึ้นตรงนี้ครับขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
นี่นี่เฮ้ยฉลาดด้วยนะ
ขึ้นตรงนี้
รู้วิธีการสื่อสารกับกล้องโอเคก็ตามได้เลยช่องทางนี้นะจ๊ะ
ครับผม
ถามจริงๆเลย
ครับ
มีแฟนยัง
อ่าแต่งงานแล้วครับ
เลิกคุยเลย ได้เห็นหรือยังครับว่ากว่าน้องๆสักคนหนึ่งนะครับจะเก็บตัวจะฝึกฝนจะออกไปแข่งขันโอลิมปิกเกมมันยากแค่ไหนครับเนี่ยพอได้เห็นอย่างเงี้ยพอได้เห็นกระบวนการพอได้เห็นความยากลำบากพอได้เห็นความตั้งใจของน้องๆผมเบลขอบสนามและชาวขอบสนามทุกคนครับจะขอ support น้องๆในการแข่งขันครั้งนี้แบบสุดลิ่มทิ่มประตูสุดหัวใจกันไปเลยและที่สำคัญนะครับผมต้องขอขอบพระคุณกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เป็นพลังใจที่ดีแก่นักกีฬาทุกคนครับซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับผมได้ให้การสนับสนุนนักกีฬาทุกคนเลยที่อยู่ในสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยครับซึ่งสนับสนุนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีนี้ปี หกสิบเจ็ด แล้ว สิบกว่าปีแล้วโดยเป้าหมายนะครับก็เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักกีฬาเรือพายทุกคนที่อยู่ในชุมชนรอบพื้นที่ของกฟผ.นะครับรวมไปถึงนักกีฬาเรือพายของประเทศไทยทุกคนด้วยครับขอบพระคุณกฟผ.